สำหรับด้านความยั่งยืนส่วนที่เห็นเป็นรูปธรรมคือการจัดตั้ง Thailand อี เอส จี Fund เนื่องด้วยภาคเอกชน ภาครัฐของประเทศไทยมีจุดเด่นในเรื่องเหล่านี้ จะเห็นได้ว่าปัจจุบันประเทศไทยมีบริษัทจดทะเบียนที่ได้รับคัดเลือกเข้าสู่ดัชนีความยั่งยืนในระดับสากลจำนวนมาก เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่น ภาครัฐเองเราก็มีพันธบัตรสีเขียว และในอนาคตจะมีการระดมทุนไปดำเนินกิจกรรมต่างๆ มากมาย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ดังนั้นภาครัฐจึงเห็นความเห็นชอบ Thailand อี เอส จี Fund ที่ได้ประโยชน์ทั้งผู้ระดมทุนไปทำสิ่งที่ดีให้กับสังคม และผู้มีเงินออมที่ได้ผลตอบแทนระยะยาว ควบคู่กับการส่งเสริม อี เอส จี ของประเทศด้วย โดยข้อมูลเบื้องต้น คาดการณ์ว่าจะมีบริษัทจัดการลงทุน หรือบลจ.ที่เสนอขายหุ้นกองทุนไทย อี เอส จี จำนวน สิบหก บลจ.สร้างเม็ดเงินระดมทุนไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท จากผู้ลงทุนที่อายุเฉลี่ย สามสิบถึงหกสิบ ปี ไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน บัญชี และคาดว่าจะช่วยสร้างนักลงทุนหน้าใหม่ที่ใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน